สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในเช้าวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันพระพรแบ่งปันข้อคิดที่ได้รับจากการเฝ้าเดี่ยว เราใช้คู่มือเฝ้าเดี่ยวที่ชื่อว่ามานาประจำวันด้วยกันนะครับที่มีบทความหนุนใจเช่นวันนี้ ที่เลือกสรรแต่ละตอนแล้วก็ยังมี เอ่อเหมือนเช็คบ็อกซ์นะครับเหมือน รายการอ่านพระคัมภีร์ที่จะอ่านจบในหนึ่งปีด้วยผมใช้อย่างต่อเนื่องมานานนะครับผ่านทางรูปเล่มเดี๋ยวนี้มีทั้งแอปมีทั้งเว็บไซต์ด้วยนะครับ วันนี้มานาประจำวันนำเราอ่านด้วยกันจากสุภาษิตบทที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นตอนคุ้นเคยดีของครูรวีและพันธกิจเด็กในคริสตจักร เอามาดูด้วยกันนะครับ จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปและเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พรากจากทางนั้น เอียงหูของเจ้าฟังถ้อยคำของปราชญ์ และเอาใจใส่ความรู้ของเราเพราะถ้าเจ้ารักษาถ้อยคำและความรู้นั้น ไว้ในตัวเจ้า และพร้อมที่จะพูดคำเหล่านั้นเสมอ มันจะเป็นความชื่นใจแก่เจ้า เพื่อความไว้วางใจของเจ้าจะอยู่ในพระเจ้าเราจะให้แจ้งประจักษ์แก่เจ้าในวันนี้แม้แก่ตัวเจ้าเอง เราได้เขียนให้เจ้าถึงสามสิบข้อเรื่องถึงเรื่องการทักท้วงและความรู้แล้วไม่ใช่หรือ เพื่อสำแดงแก่เจ้าว่าสิ่งใดถูกและจริงเพื่อเจ้าจะได้ให้คำตอบที่จริงแก่ผู้ที่ใช้เจ้าไป ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราใช้คำถามง่ายๆนะครับสี่ข้อด้วยกันในแต่ละวันเพื่อคิด แล้วก็บันทึกออกมาเป็นบทเรียนนะครับที่จะ สอนตัวเองแบ่งปันกับคนอื่นต่อไป คำถามข้อแรกคือมีข้อไหนบ้างที่แตะใจเรานะครับ มีข้อที่ประทับใจ หรือเป็นข้อที่เราชอบนะครับ หรือมีข้อไหนที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติม เป็นข้อสงสัยนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งรีบผ่านไปนะครับลองอ่านดู แล้วก็ใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าในเวลาของตัวเองบางคนชอบ อ่านซ้ำหลายๆทีบางคนชอบอ่านไปช้าๆทีละคำ ลองใช้วิธีของตัวเองครับ บทเรียนสำหรับผมในวันนี้แน่นอนว่ามาจากข้อท่องจำของหลายคนนะครับจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พลาดจากทางนั้น เราไม่สามารถฝึกในสิ่งที่เราไม่รู้จักนะครับ แล้วถ้าเราฝึกในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นเอง มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่คนที่เราฝึกจะไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองคิดถึง ตอนนี้มีคนชอบออกกำลังกายหลายคนนะครับ เป็นเทรนเนอร์อยู่ตามโรงยิมต่างๆถ้าเทรนเนอร์เองใช้อุปกรณ์ไม่เป็นออกกำลังกายไม่ได้ หรือถ้าเทรนเนอร์เอง ดูแล้วไม่สมควรเลยว่าเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เหมือนปล่อยตัวแล้วก็ ดูไม่แข็งแรงเลย คงไม่มีใครให้เขาทำหน้าที่เป็น เทรนเนอร์หรือฝึกได้ใช่ไหมครับ เราเองล่ะที่เป็นคริสเตียนนะครับเราจะฝึกเด็กในทางที่ติดตามพระเจ้า เราเองก็ต้องเดินก่อนนะครับเราเองก็ต้องติดตามพระเจ้าก่อน เราก็ต้องได้รับการฝึกและเป็นสาวกของพระองค์ก่อนนะครับ แล้วขอบคุณพระเจ้าที่การติดตามมันไม่ได้เป็นภาระนะครับมันเป็นความชื่นใจ มีหลายคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับผมยังไปไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่เสพติดการออกกำลังกายเพราะว่าร่างกายได้หลั่งฮอร์โมนหลั่งสารต่างๆออกมาที่ ทำให้มีความชื่นใจเกิดขึ้นเมื่อออกกำลังกาย ขอให้เราเป็นอย่างนั้นกับเรื่องของทางจิตวิญญาณหรือเรื่องของพระเจ้าด้วยเหมือนกัน ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทความมานาวันนี้ด้วยผมเอามาจากบทความเต็มๆเลยนะเราไม่เราอาจไม่มีต้นทุนที่สูงหรือความรู้ในระดับลึก แต่ด้วยพระปัญญาของพระเจ้าและความรักความเอาใจใส่ของเรา เราสามารถมอบของขวัญอันยิ่งใหญ่ให้ลูกๆและเด็กคนอื่นๆที่ได้รับอิทธิพลจากเรา เราสามารถช่วยให้พวกเขาวางใจในพระเจ้าและมองให้ออกเห็นถึงเส้นทางที่เขาสามารถเดินไป ตลอดชีวิตของพวกเขาได้ พระเจ้านะครับนี่โหพูด ได้ตรงใจเลยนะครับ ให้เราได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อด้วยใช่ไหมในภารกิจเด็กที่กลับมาเริ่มต้นแล้วนะครับ วันเสาร์ที่เราจะอธิษฐานเผื่อเด็กๆในหมู่บ้านของเรานะครับ คำถามข้อที่สองนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็น พระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างที่สอนให้เรารู้จักเกี่ยวกับพระเจ้า อย่างแรกนะครับที่ผมเห็นคือพระเจ้าสอนหรือพระเจ้าฝึก พระเจ้าไม่ได้อยู่ดีๆเปลี่ยนชีวิตเราให้เป็นเหมือนพระองค์แต่พระเจ้าใช้วิธียาวใช่ไหมครับยาวคือการเดินติดตาม พระเยซูอยู่กับสาวกสามปี อิสราเอลอยู่กับพระเจ้านะครับในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปี และอับราฮัมเดินติดตามพระเจ้าตามที่พระเจ้าทรงนำเขา พระเจ้าฝึกและเรียกคนแต่ละรุ่นนะครับ ผ่านทางคนรุ่นก่อนหน้า ขอให้เราได้เป็นคนที่สัตย์ซื่อที่ถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้ ที่มันจะไม่จบในรุ่นของเราแต่เราจะสร้างคนรุ่นต่อไปนะครับ ว่าพระคัมภีร์วันนี้บอกให้เห็นพระลักษณะของพระเจ้าด้วยว่า ความรู้ที่แท้จริงนะครับ คือการยำเกรงพระเจ้า เพราะถ้าเรามีความรู้เรื่องอื่นทั้งหมดในศาสตร์ทุกอย่างเลย แต่เราไม่รู้จักพระเจ้า ชีวิตไร้ความหมายนะครับเราไม่รู้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรเราตอบคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับชีวิตไม่ได้ เราไม่รู้จักพระเจ้าไม่รู้ความหมายของชีวิต เราไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะครับ และอีกอย่างที่เห็นนะครับคือ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไว้วางใจได้นะครับ พระคัมภีร์วันนี้บอกนะครับ เพื่อความไว้วางใจของเจ้าจะอยู่ในพระเจ้า คนเขียนสุภาษิตไปอยู่กับพระเจ้านานแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังมี พระเจ้าที่ไว้วางใจได้ สำหรับคนในยุคปัจจุบันด้วยเหมือนกัน เพราะพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง นะ การได้มารู้จักพระองค์ทำให้เกิดความชื่นใจนะครับ ขอให้เราได้เป็น รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาที่ทำให้คนรุ่นหลังเห็นได้ไหมว่าโอ้พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อจริงๆ เป็นพระเจ้าที่ให้ความชื่นใจแก่ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาจริงๆแล้วเขาอยากจะรู้จักพระเจ้าองค์นี้เหมือนกันนะครับ แถวข้อที่สามคือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้าง นี่ก็เป็นข้อคิดที่ผมได้นะจากวันนี้นะครับ คือ nurture นะครับหรือการฝึกการเลี้ยงดูเหมือนพระคัมภีร์ ยี่สิบสองข้อหกวันนี้นะครับจงฝึกเด็กนะครับการฝึกหรือการเลี้ยงดูเนี่ย ดูเหมือนว่ามีอิทธิพลมากกว่า nature นะครับ nature คือลักษณะโดยธรรมชาติ เรา มักจะบอกนะครับบอกว่าเด็กๆเนี่ยโอ้เกิดมาเป็นผ้าขาว นะโตมาเป็นผ้าย้อมสี ที่จริงในพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาในความบาปนะครับมันอาจจะเป็นเทาจางๆ มันอาจจะเลอะด้วยรอย บาปนะครับแต่มันไม่ได้เป็นบาปที่เขาตั้งใจจะทำแต่เขาเกิดมาในธรรมชาตินั้น อย่างไรก็ตามนะครับ เขาเป็นอัจฉริยะเขา มีความสามารถ มีความคิดมีความสร้างสรรค์ที่พระเจ้าให้ ทำไมทุกคนโตมาแล้วกลายเป็นวัยเด็กโตกลายเป็นวัยรุ่นกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดูเหมือนว่าอาจจะล้มเหลวหรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จอะไร เพราะว่าการปล่อยตามธรรมชาติ มันทำให้เราดิ่งลงครับ ในขณะที่การฝึก การฝืนธรรมชาติการก้าวขึ้นไปการต่อสู้กับตัวเอง การเลี้ยงดูการชี้นำไปในทางที่ถูกต้อง มันทำให้เรากลับแข็งแรงขึ้นและมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แม้แต่นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จนะ ยังต้องปรับหรือฝึกเพื่อความสำเร็จระยะยาวนะครับพี่น้องอาจจะจำนักกีฬากอล์ฟชื่อดังไทเกอร์วูดส์ได้นะครับไทเกอร์วูดส์เนี่ย ตอนแรกวงสวิงที่เขาใช้เนี่ย เป็นวงสวิงที่ตีได้แรงมากและตีได้ไกลมากนะครับแต่เป็นวงสวิงที่ทำร้ายตัวเขาเองทำให้เขาเกิดการบาดเจ็บ เมื่อเขามีโค้ชที่ดีมีทีมแพทย์ที่ดีนะครับ บอกเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนถ้าเขาอยากจะ มีอายุ หรือสามารถอยู่ในกีฬากอล์ฟได้นานๆ เขาก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องปรับนะครับแล้วทำให้ผลงานเขาดิ่งเยอะเลยมีปัญหาชีวิตมีหลายอย่างเข้ามาแต่เมื่อเขาปรับวงสวิงได้ เขากลับมามีความสำเร็จอีกและสามารถเล่นต่อไปได้อีกยาวนะครับจนถึงปัจจุบันนี้เลย วันนี้มีอะไรบ้างที่เราต้องฝึก มีอะไรบ้างที่เราต้องปรับนะครับเพื่อระยะยาว มีอะไรบ้างไหมที่ถ่วงเราอยู่หรือที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการติดตามพระเจ้าในระยะยาวนะครับให้เราจัดการกับมัน และอีกอย่างนะครับที่เห็นคือ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยอย่างที่พระคัมภีร์วันนี้บอก ช่วยทักท้วงเรา ช่วยให้ความรู้แก่เรา ไม่ได้มีแค่สามสิบข้อเหมือนอย่างที่พระคัมภีร์วันนี้บอกไว้นะครับนี่เป็นเหมือนบทกวี เราย้อนดูได้นะครับในบทนี้ แต่พระคัมภีร์นะครับตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์เป็นเหมือนกระจกที่ส่องเราทุกวัน เป็นเหมือนสิ่งที่อ่านชีวิตของเราด้วยเราไม่เพียงแต่อ่านได้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพราะว่ามันมาจากการประทานของพระวิญญาณ และเป็นถ้อยคำแห่งความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับณวันนี้ถ้าเราอยากเข้าใจลักษณะของมนุษย์ อยากเห็นนะครับพี่น้องลองสังเกตได้ประวัติศาสตร์โลกซ้ำรอยไม่รู้กี่ครั้งนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์อธิบายไว้ก่อนแล้วพระคัมภีร์อธิบายจนถึงตอนจบเลยของทุกยุคทุกสมัยนะครับขอให้เราได้ไว้วางใจใน ความจริงของพระองค์ให้พระคัมภีร์ทักท้วงเรา ให้พระคัมภีร์ให้ความรู้แก่เรานะครับว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร คำถามข้อสุดท้ายคือจากพระคัมภีร์วันนี้นะครับ มีอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาใช้ได้ เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา หรือมีใครบ้างไหมที่เราคิดถึงนะครับ ถ้าวันนี้คิดไม่ออกคิดถึงเด็กๆในหมู่บ้านบัวทองธานีไว้นะครับอธิษฐานเผื่อเขาอธิษฐานเผื่อครูลวีขอพระเจ้าทรงนำให้พันธกิจลวีจะสามารถฝึกสอนเด็กให้เติบโตในทางของพระเจ้าได้นะครับ เราอธิษฐานด้วยกัน